Hello student in ประถม 4 ประถม 5 and ประถม 6 สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 แล้วก็ขอสวัสดีผู้ปกครองนักเรียนป .4 ป .5 ป .6 ด้วยนะคะวันนี้เป็นไงคะ ดูลุคคุณครูสุกัญญาสิเป็นไงคะ ไม่เหมือนกับทุกทีใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนออะไรในคลิปวิดีโอของคุณครู นักเรียนอยากทราบ โปรดติดตามตอนต่อไป To be continue โอเค Okay, let's start. The first we say forget me not. Forget me not นะคะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยเราก็เรียกว่าดอก forget me not ทับศัพท์ไปเลยนะคะ It is violet. สีอะไรคะนักเรียน violet สีม่วงค่ะ โอเค And next, they are cockcomb flowers. Cockcomb flowers เป็นไงคะ แปลกตาไหมนักเรียนรู้จักไหมคะ ดอกไม้ชนิดนี้ไม่ค่อยได้มีใครปลูกแล้วนะคะ เราเรียกว่าดอกหงอนไก่ค่ะ ดอกหงอนไก่ They are red, bright red สีแดงอ่อนๆนะคะ นักเรียน สีแดงอ่อนๆ หงอนไก่ก็มีแบบเป็นดอกเรียวๆอย่างนี้ก็มี เป็นดอกแบนๆก็มีนะคะโอเค And they are zinnia. Zinnia นะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ก็เป็นดอกไม้โบราณของไทยนะคะ ภาษาไทยเราเรียกว่าดอกอะไรนักเรียนรู้จักไหมเอ่ยเนี่ยพ่อแม่นักเรียนต้องรู้จักแน่เลย แต่นักเรียนเป็นเด็กสมัยใหม่ไม่ค่อยปลูกกันแล้วเขาเรียกดอกบานชื่นค่ะนักเรียนเนี่ยบ้านครูมีมากมายเลยนะคะ หลายสีด้วย There are many colors นะคะ แบบชั้นเดียวก็มีนะคะ แบบหลายชั้นก็มีสีส้ม สีชมพู สีแดงนะคะ โอเค And next, follow me ตามครูมานะคะ This is the hibiscus. Hibiscus ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรลูกลองเดาสิดูดอกสิ ดอกชบาค่ะ ดอกชบา อันนี้เป็นชบาสมัยใหม่นะคะ เป็นดอกซ้อนกันหลายสี สีอะไรนะคะ What is color? What is color? สีอะไรนักเรียนตอบครูสี orange นะคะ สีส้มค่ะ โอเคค่ะ Okay, follow me. Next, this is the fruit. We say star apple. Star apple พูดเป็นไทยว่าไงนักเรียน นักเรียนเคยรับประทานไหมคะเราเรียกว่ามะเฟืองนะคะ มะเฟืองก็เป็นผลไม้โบราณนะคะ It is green and it is sweet, sweet, very sweet. โอเคค่ะนักเรียน This is the dragon fruit tree. เราเรียกว่าต้นมังกรนะคะ This is the dragon fruit.
Dragon fruit เรียกว่าอะไรนักเรียนเห็นไหมคะที่ครูชี้อยู่เนี่ยนะผลไม้ของครูมันหมดไปแล้วนะคะ นี่เหลืออยู่ลูกหนึ่ง It is red and it is sweet มันเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีรสหวานนะคะ มีหลายสีนะคะ ข้างในหลายพันธุ์ของครูนี่สีขาวนะคะ It is a dragon fruit โอเคเรียนออกเสียงตามด้วยก็ได้นะคะ dragon fruit โอเค This is a fruit we call sugar apple. Sugar apple ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน ตอนนี้กำลังมีเยอะเลย น้อยหน่าค่ะ ใช่ค่ะ น้อยหน่า What is it taste? รสชาติเป็นยังไงลูก It's sweet หวานนะคะโอเคค่ะคุณครูเด็ดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ โอเค This is another one อีกอย่างหนึ่งนะคะThis is a guava. Guava, G U A V A, guava นักเรียนออกเสียงตามด้วยนะคะ ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรลูกฝรั่งนะคะ ฝรั่ง It's sweet too. รสชาติหวานนะคะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ผลไม้ฝรั่งโอเค Next, this is the papaya. Papaya นักเรียนอะไรคะ Papaya? It's not ripe yet. มันยังไม่แก่นะคะ So it is green. มันจึงเป็นสีเขียวอยู่นะคะ แล้วถ้ามันสุกมันจะสีอะไรคะนักเรียน When they are ripe, it is yellow นะคะ มันจะเป็นสีเหลืองนะคะมะละกอทำอะไรได้บ้างนักเรียนโอ้ทำได้หลากหลายนะคะ จะผัดนะคะ เป็นอาหารจะผัดจะแกงนะคะถ้ากินสุกก็ได้นะคะ หรือถ้าไปทำอาหารว่างที่เราชอบเป็นอาหารประจำชาติไทยอะไรคะนักเรียนพาพยาป๊อกป๊อกก็คือส้มตำนั่นเองค่ะ บ้านนักเรียนมีป่ะคะเอ้ so wow, so many, many มีเยอะจังเลยค่ะ เรียกว่าอะไรให้ครูให้ทายก่อน ก่อนที่คุณครูจะเฉลย รู้จักไหมคะถ้าไม่รู้จักครูบอกให้นะคะ We call olive, olive fruit ก็คือมะกอกนั่นเองนะคะ มะกอกของครูเป็นผลใหญ่มากเลยนะคะ It is very big. They are so big and they are sweet too. หวานนะคะ มะกอกของครูเป็นมะกอกหวานนักเรียน สามารถเอาไปกินจิ้มกับน้ำจิ้ม หรือกินเปล่าๆ ไม่ต้องทำน้ำจิ้มได้เลยนะคะ หรือจะเอาไปทำส้มตำมะกอกก็ได้ค่ะ Very delicious. อร่อยมากเลยค่ะ โอเค This is the Vegetable vegetable แปลว่าผักนะคะ นักเรียนเขาเรียกอะไรเอ่ยWe say cucumber cucumber ก็คืออะไรคะนักเรียน แตงกวานะคะ แตงกวาบ้านครูก็มีเห็นไหมคะกำลังน่ากินเลยนะคะ เนี่ยกำลังกรอบๆเลยค่ะ This is another one vegetable มาดูผักอีกชนิดหนึ่งนะคะWe say bitter gourd bitter gourd แปลว่าอะไรคะนักเรียนเนี่ยเห็นลูกเนี้ยนักเรียนวิ่งหนีกันเลยใช่ไหมคะ <laughs> เพราะ it is very bitter มันขมค่ะ มันจึงชื่อว่า bitter gourd นะคะ ก็คือมะระนั่นเองค่ะ This is a big one and this is a small one big small โอเค Do you like big bitter gourd? ชอบไหมคะนักเรียน No. I'm sure you say no. คุณครูว่านักเรียนต้องบอกไม่ชอบ But for me, I like them. ครูชอบมากค่ะ โอเค The another one fruit we say longan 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 ภาษาไทยเราเรียกว่าลำไยนะคะนักเรียนนี่คุณครูมีอยู่สามผลสามหน่วยนะคะ มันยังไม่ออกนะคะนักเรียนมันเพิ่งเป็นปีแรกนะคะ มีอยู่ 3 ผลนะคะ โอเค And next this is the avocado tree นะคะ เป็นต้นอะโวคาโดค่ะ คุณครูปลูกมาได้ 2 ปีแล้ว ยังไม่มีผลนะคะ เขาบอกว่าอะโวคาโดเนี่ยประมาณ 5-10 ปีถึงจะได้กินผลนะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า avocado ภาษาไทยเราเรียกว่าอะโวคาโดค่ะนักเรียน โอเค นักเรียนคะ อันนี้อะไรคะนักเรียน lemon lemon มะนาวนะคะ นักเรียนมะนาวนะคะ มีรสเป็นไงคะ How it is taste? รสชาติเป็นไงคะนักเรียน Is sour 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 แปลว่าเปรี้ยวนะคะ มะนาวแปลว่าเปรี้ยวนะคะ Lemon lemon นะคะ And another one is we say coconut coconut tree coconut tree ก็คืออะไรคะนักเรียน coconut มะพร้าวค่ะ มะพร้าวของคุณครูเป็นมะพร้าวเตี้ยนะคะ ยังไม่ออกผลเลย คุณครูอยากชิมแย่แล้วว่ามันจะอร่อยไหมนะคะปลูกมา 2 ปีเข้าปีนี้แล้วค่ะ ค่ะนักเรียนคะ coconut ค่ะ โอเค นักเรียนลองดูที่คุณครูชี้อยู่นี่สิคะเนี่ย โอ้โห They are very very big เป็นไงคะ ใหญ่มากเลย เรียกว่าอะไรเอ่ย Calabash นะคะ calabash ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไร นักเรียนต้องไม่รู้จักแน่ๆเลยเนี่ยนะเขาเรียกว่าน้ำเต้าค่ะนักเรียน น้ำเต้าเป็นผักที่เอามาทำอาหารรับประทานได้อร่อยมากนะคะ รสชาติดี จะเป็นแกงส้มนะคะ หรือจะเป็นผัดใส่ไข่นะคะ calabash เรียกว่าน้ำเต้าค่ะ โอเค The last one สุดท้ายที่ครูจะนำเสนอนักเรียนนั้นนี่อะไรคะนักเรียน Pomelo Pomelo ก็คือส้มโอค่ะนักเรียน เป็นไงคะ ผลใหญ่มากเลย There are so many many. How it is taste? รสชาติเป็นยังไงคะลูก ส้มโอ ถ้าแก่ๆก็ทำไมคะลูก sweet ถ้ายังไม่แก่ก็เป็นไงคะ sour นะคะ ก็คือเปรี้ยว โอเคค่ะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่คุณครูได้พานักเรียนไปเยี่ยมชมนะคะ สวนของคุณครูแล้วนะคะ มีทั้งผักผลไม้แล้วก็รวมถึงดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ คราวนี้นักเรียนต้องไปทำภาระงานของคุณครูนะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ไปบันทึกนะคะในใบงานของคุณครูนะคะมีภาระงานดังต่อไปนี้นะคะข้อ 1 Tell about how many kind of vegetable ให้บอกว่าผักมีชื่ออะไรบ้างนะคะแต่ละอย่างชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไร ภาษาไทยว่าอย่างไร How many kind of fruit ผลไม้มีกี่ชนิดนะคะที่คุณครูนำเสนอไปนะคะ แล้วก็บอกว่าแต่ละชนิดชื่ออะไรบ้าง ชื่อไทยว่ายังไง ชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะแล้วก็ the last สุดท้าย how many kind of flowers นะคะ แล้วก็บอกว่าในดอกไม้ที่ครูนำเสนอมีกี่ชนิด และชื่อดอกไม้แต่ละชนิดชื่อว่าอะไรบ้าง ทั้งชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ชื่อภาษาไทยนะคะเอาละค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะมีความสุข แล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับชื่อผัก ชื่อผลไม้ แล้วก็ชื่อดอกไม้ในสวนของคุณครูไปแล้วนะคะในสวนของนักเรียน นักเรียนก็ลองไปดูซิว่าในสวนของนักเรียนมีชื่อผักอะไรอย่างคุณครูบ้าง ชื่อผลไม้อะไรบ้าง แล้วก็ชื่อดอกไม้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เล่าสู่กันฟังผ่านทางคลิปวิดีโอที่เรียนจัดทำและส่งไลน์มาให้คุณครูในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองก็ได้ หรือในกลุ่มไลน์ส่วนตัวของคุณครูสุกัญญาก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย